ข่าวเกี่ยวกับ PAWSWAP นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะตอนนี้เขาจะผนวกเข้ากับ Shiba Inu DEX เป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ เราก็มาพูดถึงว่าทำไม ShibaSwap จะ Moon หรืออาจจะมีการขยับราคาที่ดีในสัปดาห์หน้านะครับ นั่นก็คือการที่จะมีโปรเจกต์ร่วมกับ Shiba Inu DEX หรือ ShibaSwap นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงการของ PawZone นะครับ ที่จะร่วมของ Shiba Realm นะครับ ซึ่งจะเปิดตัวกับ ShibaSwap นะครับ ในการแลกเปลี่ยนการกระจายอำนาจนั่นเอง ฉะนั้น Shiba Inu นะครับ โทเค็นของ PAW ก็คาดว่าจะนำฟังก์ชันและ Utility ให้กับโครงการของ PawZone นะครับ ที่สร้างขึ้นบน Shiba Realm นั่นเองก็คือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรง แต่เป็น partner กันนะครับ ระหว่างอีกบริษัทหนึ่งซึ่งมีส่วนเอี่ยวหรือเกี่ยวข้องด้วยนะครับ และมีการประกาศตัวดังกล่าวที่จะเปิดตัวขึ้นนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วตัวตัวนี้ทอไอโทเค็นที่ปล่อยออกมานะครับ ก็จะก็จะมีโปรเจกต์ขึ้นมาด้วย และเขาก็เชื่อว่าวิธีนี้นะครับ ก็จะทำให้โทเค็นเนี่ยเกิดการกระจายอำนาจมากที่สุดนะครับ ซึ่งคำว่ากระจายอำนาจเนี่ยเราต้องไปตีความกันอีกทีนะ แต่หลักๆก็คือมีโปรเจกต์นั่นแหละนะครับ เอาแหละ PAWSWAP ก็มีการโพสต์ไว้วันที่ สิบห้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ฉะนั้นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก่อนหน้านี้ PAWSWAP นะครับ หรือ PAW เนี่ยทำหน้าที่เป็นโทเค็นกำกับการดูแลของ PawZone ดาว นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวระบบนิเวศของเขานะครับ ก็จะมีการโหวตสมาชิกทุกคนอาจจะเป็นดาวนะครับ และทำการโหวตเขาก็จะมีรายละเอียดให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นของ PAWSWAP นั่นเอง ฉะนั้น PawZone นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับระบบนิเวศของ Shiba Inu โดยตรงนะครับ แต่อาจจะเกี่ยวกันทางอ้อม แล้วก็ในเรื่องของโปรเจกต์ตอนนี้ก็กำลังจะมีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ แล้วก็ PawZone ก็หรือ PAWSWAP เนี่ยก็จะมีมี Utility มากขึ้นนะครับ ที่จะนำโปรเจกต์เข้ามาผ่านการเปิดตัวการทำงานพร้อมกับ Shiba Realm นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแค่โปรเจกต์หรือหน่วยหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้น PawZone ก็เลยพยายามนะครับ ที่จะมีการวางแผนเปิดตัว เอ็น เอฟ ที อย่างเป็นทางการนะครับ ชื่อ พอซา นะครับ และ Shiba Inu Gaming Guide นะครับ บนเครือข่ายของ Shiba Realm นะครับ ก็คือว่าจะเปิดเกมนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นผู้ใช้จะสามารถซื้อ เอ็น เอฟ ที ในตลาดของ PAWSWAP ได้นะครับ ก็คือทำตัวนี้เขาน่าจะทำไอ้ Marketplace ของเขาเองด้วยนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ เอ็น เอฟ ที ในตลาดของ PAWSWAP ได้นะครับ โดยใช้โทเค็นของ PAW ในการใช้เป็นสินทรัพย์ในการรองรับนั่นเอง มีอีกโปรเจกต์หนึ่งชื่อ PawFi นะครับ ซึ่งคนที่ถือโทเค็น PAW เนี่ยก็จะสามารถเดิมพันได้นะครับ หรือทำการ stake นะครับ หรือก็ ทำการ pool นะ หรือสภาพคล่องต่างๆ เกี่ยวกับการรับรางวัลนะครับ ผู้ใช้ PAW เนี่ยยังสามารถได้รับ PAW จากการซื้อขายบน PAWSWAP ได้ และเข้าร่วมใน Gaming Guide ได้ด้วย ซึ่งเร็วๆนี้นะครับ เมื่อมีการเปิดตัวของ PawZone เสร็จแล้วนะครับ ระบบนิเวศที่ทำงานบนชิบะเรียมเนี่ย ก็จะทำให้ เขาเนี่ยจะเริ่มผลักดัน อ่าเขาเรียกว่ากิจกรรมมากขึ้นเนาะ โดยเฉพาะเรื่องของ AirDrop นะครับ รางวัลการแจกจ่ายอะไรก็ตามนะครับ เพื่อจะทำให้ PAWSWAP เนี่ยเหรียญมันเป็นที่รู้จักมากขึ้น ฉะนั้นอันนี้ข้อมูลผมยังไม่ชัวร์รอ Official อีกทีนะครับ เขาบอกว่าทาง PAWSWAP นะครับ ตอนนี้มีโทเค็นประมาณ หนึ่งพัน ล้านล้าน เขาบอกว่าเขาจะมีการเผา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากอุปทานที่เปิดตัว นะครับ ตามข้อมูลของพอเว็บไซต์ของ PawZone นะ ตอนนี้มีเว็บไซต์ของเขาแล้วนะครับ ฉะนั้นนอกจากนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานเนี่ยจะเข้าสู่การ ล็อกนะครับ อุปทานเอาไว้เพื่อจะทำให้เกิด แรงฝืดหรือแรงเสียดทานของตัวเหรียญให้ราคามันไปนั่นเองนะครับ เนื่องจากโทเค็นมันเยอะเกินไป ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ฉะนั้น PawZone เขาก็เตรียมแล้วนะครับ ที่จะเปิดตัวบนชิบะเรียม นะครับ บนเทคโนโลยีของชิบะเรียม ซึ่งจะเป็น โครงการที่ใช้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโครงการหนึ่งของชิบะเรียม นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นโครงการอันหนึ่งของ ShibaSwap ด้วย นะครับ เนาะก็จะเปิดตัวบนบนนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรง เป็นเหรียญอยู่ใน Utility ของ Shiba Inu แต่มีความเกี่ยวข้องกันทางอ้อม โอเค โดยข้อมูลทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือ ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่ ใต้คลิปนี้เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เรามีกลุ่ม PAWSWAP ด้วย และสำหรับนี้ผมหวังว่า PAWSWAP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง spot ทั้ง future นะครับ volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์